สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สถานะล่าสุดเจเจต้าเหนิงทำเอาเหล่าแฟนคลับหูผึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีเหตุให้ชื่อของทั้งคู่ต้องทะยานติดอันดับบนทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว เหตุเพราะหลายคนสังเกตเห็นว่าภาพถ่ายหวานๆเนื่องในวันพิเศษ ที่เคยถูกโพสต์บนอินสตาแกรมต้าเหนิงนินของฝ่ายหญิง อันตรธานหายไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย กระทั่งล่าสุดด้านพี่ชายคนสนิทก้องกฤษ จิรเกียรติวัฒนา หรือก้องไฮฟ์ซาลอนได้ออกมาถ่ายภาพร่วมเฟรมระหว่างตนเองและเจเจต้าเหนิงลงอินสตาแกรมก้องไฮฟ์ซาลอน24 พร้อมกับแคปชั่น Hunting for Desserts Dinner Time พาอ้วงมาเลี้ยงหน่อย เพื่อเป็นการยุติกระแสข่าวเมาท์ดังกล่าว ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้บรรดาแฟนคลับพากันโล่งใจ ที่ได้เห็นภาพของเจเจต้าเหนิงใช้เวลาร่วมกันเท่านั้น แต่หลายคนก็ยังถือโอกาสนี้เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณก้องไฮฟ์ซาลอนที่ช่วยคลายความสงสัยให้แบบรวดเร็วทันใจอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ